สวัสดีครับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/1แล้วก็2/2วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่อง บทเสภาสามัคคีเสวกตอนสามัคคีเสวกนั่นเองนะครับ ซึ่งสามัคคีเสวกเป็นการกล่าวถึงอะไรเอ่ย เป็นการกล่าวถึงการความสามัคคีของข้าราชการข้าราชบริพารหรือว่าคนทั่วไปนั่นเองเพราะว่าถือว่าความสามัคคีเนี่ย เป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะว่าถ้าเราไม่สามัคคีก็จะทำให้ ไม่ประสบความสำเร็จในด้านการงานต่างๆเนาะทำให้เกิดความแตกแยก ดังนั้นปัจจุบันถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะว่าเราต้อง รักสามัคคีกันจะทำให้เรารอดไปด้วยกันนะครับ ครูก็ได้ยกตัวอย่างของบท สามัคคีเสวกมานักเรียนสามารถไปเปิดหนังสือวรรณคดีและวรรณกรรมได้เลย เพื่อเป็นข้อมูลการประกอบนะครับวันนี้ครูยกตัวอย่างว่า บทสามัคคีเสวกนั่น ในส่วนของตอนสามัคคีเสวกเนาะเป็นการกล่าวถึง ความสามัคคี นั่นเองครูได้ดังคำประพันธ์ต่อไปนี้ แม้ลูกเรือเชื่อถือผู้เป็นนายต้องมุ่งหมายช่วยแรงโดยแข่งขัน คอยตั้งใจ ฟังบังคับกับปิตันนาวานั้นจึงจะรอดตลอดทะเล แม้ลูกเรืออวดดีมีทิฐิ และเริ่มริเฉโกยุ่งโยเส เมื่อคลื่นลมแรงจัดซัดโซเซเรือจะเล่ระยำคว่ำไป แปลได้ว่า ถ้าลูกเรือเชื่อฟังกัปตันกัปปิตันก็คือกัปตันนั่นเอง ก็จะต้องช่วยกัปตันเนี่ยอย่างแข็งขันต้องตั้งใจฟังคำสั่งของกัปตันเรือก็จะรอดไปถึงจุดหมายได้แต่ถ้าลูกเรือไม่เชื่อฟังกัปตันและเริ่มแตกคอกันก็จะทำให้คลื่นลมนั้น พัดเรือให้เกิดอาการโคลงเคลงต่อมาเรือก็ล่มได้นั่นเอง ต่อมา แม้ต่างคนต่างเถียงแก่งแย่งนายเรือจะเอาแรงมาแต่ไหน แม้ไม่ถือเคร่งคงตรงวินัย เมื่อถึงคราวพายุใหญ่จะโครนครางนายจะสั่งสิ่งใดไม่เข้าจิต จะต้องติดตันใจให้ขัดขวางจะยุ่งแล้วยุ่งเล่าไม่เข้าทางเรือก็คงอับปางกลางสาครถ้อยคำประพันธ์ได้ว่า ถ้าลูกเรือมัวแต่ทะเลาะกันนะกัปตันก็จะไม่มีกำลังมาต่อสู้ถ้าไม่เคร่งครัดต่อกฎระเบียบต่างๆเนาะเวลาเกิดภัยพิบัติต่างๆหรือเกิดความเดือดร้อนเนี่ยกัปตันก็จะไม่สามารถสั่งอะไรได้เลยเพราะว่า ลูกเรือไม่เชื่อฟังก็จะเกิดความแตกแย้งขัดแย้งกันแตกแยกกันก็จะเกิดเหตุการณ์วุ่นวายในที่สุดเรือก็ล่มกลางทะเลนะครับ ต่อมา ถึงเสวีที่เป็นข้าฝ่าพระบาท ไม่ควรขาดความสมัครสโมสรในพระราชสำนักพระภูธรเหมือนเรือแล่นสาครสมุทรไทย เหล่าเสวกตกที่กลาสีควรคิดถึงหน้าที่นั้นเป็นใหญ่รักษาตนเคร่งตรงคงตรงวินัยสมานใจจงรักพระจักรีไม่ควรเลือกที่รักมักที่ชังสามัคคีเป็นกำลังพลังสี ควรปรองดองในหมู่ราชเสวี ให้สมที่ร่วมพระเจ้าเราองค์เดียวแปลว่าอะไรเอ่ยเป็นกล่าวว่าเป็นข้าราชการไม่ควรที่ขาด ความสามัคคีปรองดองการเหตุการณ์ในพระราชสำนักก็เปรียบเสมือนเรือที่แล่นอยู่ตามทะเลมหาสมุทรเนาะเหล่าข้าราชการต่างๆในราชสำนักก็เปรียบเสมือนกะลาสีควรนึกถึงหน้าที่เป็นหลัก มีระเบียบวินัยและจงรักภักดีต่อพระเจ้าแผ่นดินไม่ควรแยก ฝ่ายเลือกที่จะเคารพเชื่อฟังใครควรที่จะสามัคคีปรองดองให้สมกับที่มีพระเจ้าแผ่นดินองค์เดียวกันนั่นเอง ต่อมาเป็นเรื่องของความรู้และข้อคิดตลอดจนคุณค่าในด้านต่างๆของในตอนสามัคคีเสวก หนึ่งข้าราชการต้องคำนึงถึงหน้าที่ของตนเป็นใหญ่มีความเคร่งครัดและระเบียบวินัยถูกต้องที่สุดเพราะว่าปัจจุบันนักเรียนจะเห็นได้ว่าข้าราชการเนาะไม่ปฏิบัติตามหน้าที่ของตนเองเท่าที่ควร ดังนั้นเมื่อเรารับ ภาษีจากประชาชนมาแล้วก็คือเงินเดือนเราควรที่จะปฏิบัติหน้าที่ ให้เต็มกำลังความสามารถตรงต่อเวลาและรับใช้ด้วยความเต็มใจ เต็มที่เต็มกำลังและเต็มความรู้นั่นเอง ข้อที่2ข้าราชการต้องมีความสามัคคีปรองดองเพื่อนำชาติให้พัฒนาต่อไป ใช่ฮะเพราะว่าเป็นสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือห้ามความแตกแยกกันให้เราเป็นหนึ่งเป็นเดียวกันแต่ จะต้องคำนึงถึง ข้อใดควรที่จะทำหรือไม่ควรที่จะทำด้วยเราก็จะต้องตักเตือนกัน เพราะว่าถ้าไม่ตักเตือนกันแล้วจะทำให้เกิดความวอดวายได้ ข้อที่3การที่มีความพยายามในการทำอะไรก็แล้วแต่ก็จะทำให้งานนั้นสำเร็จลุล่วง สมบูรณ์ไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคขนาดไหนเจออุปสรรคต่างๆก็จะ ผ่านพ้นประสบความสำเร็จไปได้ ข้อ4การรวมกันเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวของคนในสังคมไม่ว่าจะเป็นสังคมใดก็ตามเหมือนกับกองทรายกองใหญ่อะแม้ว่าคลื่นจะพัดซัดแรงมาขนาดไหนกองทรายนั้นพังไหมก็ ไม่พังที่จะพังก็พังน้อยเพราะว่าเรารวมกันเป็นกลุ่มเป็นหนึ่งใจเดียวกันเองนั่นเอง ต่อมาคุณค่าตอนสามัคคีเสวก คุณค่าด้านเนื้อหา ในตอนนี้ตอนสุดท้ายเรากล่าวถึงว่าเนื้อหาเนี่ยรวมๆก็คือมีประโยชน์ต่อข้าราชการเนาะคนมีวินัยรักษาหน้าที่ไม่เลือกรักมักที่ชังเลือกที่รักมักที่ชังและให้เกิดความปรองดองกันนะครับประพันธ์ที่ว่า เราเสวกตกที่กลาสีควรคิดถึงหน้าที่นั้นเป็นใหญ่รักษาตนเคร่งคงตรงวินัยสมานใจจงรักพระจักรีไม่ควรเลือกที่รักมักที่ชังสามัคคีเป็นกำลัง พลังสี ควรปรองดองในหมู่ราช เสวี ให้สมที่ร่วมพระเจ้าเราองค์เดียว จะเห็นได้ว่าเนื้อหานี้สามารถใช้ได้ทุกยุคสมัยไม่เป็นเนื้อหาที่เก่านะถือว่าเป็นปัจจุบันมากเพราะว่า ไม่จำเป็นต้องข้าราชการนะในหมู่คณะเพื่อนหรือหมู่ที่เราทำงานด้วยกันก็ต้องมีความจงรักภักดีซึ่งกันและกันความสามัคคีเนาะปรองดองจะทำให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ ต่อมาคุณค่าด้านวรรณศิลป์ มีการใช้คำง่ายๆที่สื่อความหมายโดยตรงทำให้เราเนี่ยเข้าใจโดยไม่ต้องแปลเช่นแม้ต่างคนต่างเถียง เกี่ยงเก่งแย่ง ในเรือจะเอาแรงมาที่แต่ไหนควรปรองดองในหมู่ราชเสวี ให้สมที่ ร่วมพระเจ้าเราองค์เดียวเห็นไหมความหมายโดยตรงเลยเราไม่ต้องแปลก็บอกว่าเราเนี่ยไม่สมควรที่จะชิงดีชิงเด่นกันให้แต่จะให้จง สามัคคีกันเพราะว่าถ้าเราแตกแยกกันแล้วเราก็จะไม่มีพลังนั่นเอง ต่อมาเป็นการใช้ภาพพจน์ประเภทอุปมาก็คือเปรียบเสมือนนั่นเอง ดังคำที่ว่า ประการหนึ่งพึงคิดในจิตมั่นว่าทรงทันเหมือนบิดาบังเกิดหัวเปรียบเสมือนว่าพระเจ้าแผ่นดินเนี่ยเหมือนกับพ่อของเรานั่นเอง เหมือนลูกเรือ อยู่ในกลางว่างวารีจำต้องมีมิตรจิตสนิทกัน เหมือนว่าเปรียบเสมือนลูกเรือเนี่ยอยู่กลางทะเลแล้วเราจะต้องมีความที่เป็นเพื่อนกันเนาะเป็นจิตใจที่มีความสมานฉันท์กัน เป็นที่รักซึ่งกันและกัน ต่อมาในพระ ราชสำนักพระภูธรเปรียบ เหมือนเรือแล่น กะสาครสมุทรไทยเปรียบเสมือนว่าในราชสำนัก ผู้คนในราชสำนักก็เปรียบเสมือนว่า เป็นเรือแล่นที่อยู่กลางมหาสมุทรถ้าเราไม่ สำนึกรักและสามัคคีกันก็จะทำให้เรือนั้นล่มกลางมหาสมุทรได้ นะครับ ข้อคิดที่สามารถนำไปใช้ในประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้มีอะไรบ้าง หนึ่ง เราจะกล่าวถึง ให้มีความรักความภูมิใจ ในศิลปะของชาติไทยเราเองกล่าวว่าศิลปะนี้เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมาตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันเป็นสิ่งที่สะท้อนความเจริญก้าวหน้าอารยะต่างๆเนาะ ความเป็นประเทศนั้นๆชนชาตินั้นๆ มีการสั่งสมถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นจนถึงปัจจุบันเพราะว่าถือว่าเป็นมรดกทางวัฒนธรรมเกิดเป็นความงามที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตนของชนชาตินั้นๆทางด้านจิตรกรรมประติมากรรมและหัตถกรรม 2. ให้ตระหนักในหน้าที่ของตนเอง ประเทศชาติเนี่ยจะพัฒนาได้ก็ต้องอาศัยบุคคลภายในชาติเนาะไม่ว่าจะเป็นผู้นำผู้ตามตั้งแต่ ก็ทำงานเป็นกลไกสำคัญเนื่องด้วยแต่ละบุคคลนะดำรงสถานภาพและเป็นสิ่งที่บทบาททางสังคมที่แตกต่างกันไปเพราะว่าทุกคนมีหน้าที่ที่แตกต่างกันออกไปโดยทุกคนเนี่ยจะต้องคำนึงถึงสถานภาพหน้าที่ของตนเองเพราะว่าทุกคนเนี่ยมีความสำคัญหมดมีความเท่าเทียมกันหากขาดบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็จะทำให้สังคมนั้น ไม่ได้เป็นสังคมที่สมบูรณ์แบบเนาะ มา ให้เห็นถึงความสำคัญของความสามัคคีเพราะว่าประเทศชาติเนี่ยประกอบด้วยบุคคลจำนวนมากหลากหลายความคิดความแตกต่าง การศึกษาก็เช่นการทำให้คนบุคคลเนี่ยจะทำให้ประเทศพัฒนาไปข้างหน้าได้ก็ต้องอาศัยความสามัคคีเป็นหลักของคนในชาติซึ่งว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุดจะต้องไม่คิดร้ายแก่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันหรือว่าเห็นประโยชน์ส่วนตัวมากกว่าส่วนรวม นะครับสำหรับวันนี้ก็จบแล้วก็ขอให้นักเรียนดูแลสุขภาพในสถานการณ์โควิดแบบนี้แล้วก็ตามงานคุณครูด้วยอย่าลืมคลิปวิดีโอการสอนที่คุณครูได้ ส่งให้แล้วก็ขอให้นักเรียนตั้งใจเรียนนะครับเพราะว่าในสถานการณ์แบบนี้ก็ต้องเข้าใจทั้งครูและนักเรียนสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ ใน โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ